สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินเปล่า เป็นที่ดินอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ตั้งอยู่ในโซนเจ็ดยอดค่ะ อยู่ในซอยภคมนนะคะ แปลงนี้เป็นเนื้อที่โฉนด 180 ตารางวานะคะ ขายถูกกว่าแปลงข้างเคียงค่ะ ขายเพียงตารางวาละ 48,000 บาทนะคะ เป็นผังเมืองสีเหลืองค่ะ ขนาดที่ดินหน้ากว้างติดถนน 18 เมตร ลึก 29 เมตร เหมาะสำหรับสร้างคอนโด อพาร์ตเมนต์ หอพักนะคะ บ้านพูลวิลล่า สร้างบ้านอยู่อาศัย อาคารพาณิชย์หรือโฮมออฟฟิศก็ได้ค่ะ ตั้งอยู่ในเขตถนนโพธารามนะคะ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากถนนเส้นซุปเปอร์เข้ามาเพียง 1 กิโลค่ะ ห่างจากเมญ่านิมมาน 2 กิโลนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 7 กิโล การเดินทางสะดวกค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ เป็นที่ดินโซนทำเลดีค่ะ อยู่ในย่านเจ็ดยอดนะคะ ขนาดที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากนะคะ 180 ตารางวา หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ